ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดตประจำสัปดาห์ของเกม 7 บาปนะครับกับวันที่ 9 นะครับเดือน 1 นะก็วันอังคารที่จะถึงนี้นะครับอัปเดตก็เป็นอัปเดตสั้นๆนะครับ ระหว่างรอตัวละครใหม่ที่จะมาอาทิตย์หน้านะครับผม มีอะไรอัปเดตบ้างเนี่ยเราไปเริ่มดูกันดีกว่านะครับ เริ่มมาเนี่ยก็เป็นกิจกรรมใหม่นะครับก็จะเพิ่มบอสมาใหม่2ตัวหนึ่งนะครับสงครามบอสกิจกรรมสุดพิเศษนะระยะเวลาดำเนินการเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 นะวันที่ปิดปรับปรุงเนี่ย จนถึงวันที่ 16 นะครับก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับก็จะเพิ่มบอสตัวใหม่มานะ จะเป็นเกเตอร์เดมอนนะครับอาโบลุนะครับผม ส่วนของรางวัลที่เพิ่มมาเนี่ยก็จะมีชุดดัต costume ดัตคริสต์มาส ใช่ไหมใช่แหละไม่คริสต์มาสก็ปีใหม่นะครับ สักเทศกาลหนึ่งผมจำไม่ได้ละแล้วก็จะมีชุดของบันนะครับชุดสูทฮีโร่ของบันนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็ อย่าลืมมาเก็บกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมตีบอสนะต่อมานะครับเป็นฮอกพาร์ทนะครับฮอกพาร์ทซีซั่นใหม่นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 นะจนถึงวันที่ 6 เดือน 2 เลยนะครับผม ชุด costume ใหม่ที่มาเนี่ยก็จะเป็นอลิซาเบธนะครับนางฟ้าตัวใหม่นะครับก็เป็นชุดนักขุดเหมืองใช่ไหม นะดูจากชุดเนี่ยน่าจะใช่นะครับ ก็อย่าลืม ใครที่มีแต้มเหลือเนี่ยก็ มีแต้มพอแล้วก็อย่าลืมไปแลกนะครับสามารถใช้เพชรนะครับ30 ชิ้นหรือแต้มฮอกพาร์ทเนี่ย 1,400 ต่อชิ้นนะครับมาแลก ของในฮอกพาร์ทได้นะครับผมอันนี้ก็ ใครชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันนะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมบริจาคให้หมู่บ้านนะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 นะครับเริ่มนานเอา นานเหมือนกันนะเนี่ย จนถึงวันที่ 22 นะครับผมก็อย่าลืมไปบริจาคให้หมู่บ้านนะครับผมถ้าเกิด ในส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นจี้นะครับใครขาดจี้ก็ เอาทองไปแลกนะครับผมก็ 100,000 เนี่ยจะได้จี้ระดับ R นะครับ 300,000 เนี่ยเป็น SR แล้วก็1 ล้านเนี่ยเป็น SSR นะครับต่อมานะน่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วกิจกรรมต่อสู้นะครับหรือกิจกรรมแจกเพชรฟรีในหอคอยโซกาเลสนะครับผม จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 16 นะครับแม้จะตกต่ำถึงขีดสุดนะครับผม ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับเก็บเพชรนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่จะเป็นแก้ไขบั๊กนะครับผมปัญหากราฟิกใบหน้าหายนะครับของ หากราชาเทพอสูรเนี่ยเมลิโอดัสใช้ costume บิวตี้หน้ากากผู้ทรยศนะครับผม อันนี้ก็แก้บั๊กนะครับผม เนื้อหาอัปเดตของเราก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ยังเปิดไม่ได้ดันเนี่ยก็ขอให้เปิดให้ได้ไวๆนะครับผมจะได้เหลือเพชรไว้เปิดตู้ collabo ที่กำลังจะมาถึงนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ